ที่อะไร
ผมขึ้นเส้นไปผมเรียก
มอเด้อ
น้ำมาละ
ลุงตามไทยบ้านนอก
น้ำมาละ
ได้พี่ นี้ ทานเอา การ
แบบ
ตามใช้เลย
เรียก เรื่องของผม ผมจะขับเอาเรื่อยๆ ใช่จริงๆมันต้องเป็นแบบนี้มันจะถูก
ยิ่งใหญ่นะหมา
ว่าผมสังเกตไหมผมว่าเป็นหมาพันธุ์ฝรั่งนะเท้าใหญ่มากเลย หลงทาง ได้เลยครับครับ
น้ำแก้วที่ก่อนที่หลังได้ไหม ก็น้ำ
ไม่ได้หรอก
ที่ต้องเอาฐาน จริงๆมันเรียง
ที่วางไม่ได้บอก
เอามางี้ได้นี่มาเรียงนี่
ผมเรียงดีกว่ามั้งลุง
อันนี้ไปทางตัว
เรียงสลับไปสลับมาแล้วอย่าเรียงเป็นแถวเดียว
ใช่มันต้อง แถวหนึ่งกับแถวสองมันต้องคนละอย่าง ถ้าไม่งั้นอ่ะ
ใช่กันจะล้ม
มันจะพ่วงลง
พอแล้ว
เอาตรงนี้ก่อน
เนี่ยเรียงยาวไปเลย
เรียงนี้
เรียงยาวไปเลยตรงดำเนี่ยยาวไปเลยดำ
ไม่รู้จะไปของใครเนาะ
เรียงเป็นแถวยาวไปเลยตรงข้อนี้
ตรงนี้ก่อนก็ได้ครับผมเรียง
ไม่รู้จะไปของใครเนาะ
งั้นมันจะโค่น
มาสองแถวสองแถว
น้องเมย์รบกวนหันกล้องให้ลุงหน่อย
เราจะเดินเราจะเอายังไงนี่เอาสองแถวดูก็เลย
กล้องตรงนั้นนะครับ ตรงนั้นนะครับ
นู่นไปนู้นไปนู้น
มีคนมาต่อทีละวันหน่อยคนนึง้
ไปนี้อ่ะ โอ ย ไม่ได้ต่อมาหยุดไม่ต้องไปก็ไม่เอา
แม่แม่ก็ไม่ได้แล้วเร็ว
สอง
แม่ทำได้เลยแม่
ครับ
ที่นี่ก็ต้องมาเดี๋ยวทำใจนะแม่
มีกล้องด้วย มีกล้องด้วย
ทำไมเอาเร็ว
อันนี้ส่งให้ลุง ส่งให้ลุงเลยแม่ไม่รู้จะส่งให้ใครยายก็ไม่รู้
ละลาย
ไปเปลี่ยนชุดสวยกันไป
เนี่ย 20
จะเลอะด้วย
เปลี่ยนก่อน
ช้ามันช้าเลอะก็ชักได้
ไม่เปลี่ยนแหละดีแล้วแม่
ไม่เดี๋ยวทำตรงนี้ให้เสร็จก่อนแล้วค่อยไปเดี๋ยวลุงเออมันจะหมดแล้ว
เชื่อหนู ใช่ใช่ใช่
หมดที่ไหนนู่น
ไม่ดูอยู่
ก็
เอาเฉพาะรถนี้
เอา
เฉพาะรถนี้
โยนลุง เอาเฉพาะรถนี้
แล้วก็ไปเปลี่ยนแล้วก็ไปคนโน่น
เป็นไรชุดสวยจะได้มีเหงื่อ
แม่มัน
<laughs>
จะเอ็มเหรอ
ไม่ต้องเลี้ยวกว่านี้ เลี้ยวอีก นะให้ว่าง
ตรงไหนเนี่ย
โอ้
เห็นไหมน่ะดูแล้วน่ะ
มันเร็วเกินมั้งนี่ ไม่ฮะจับไม่ดีเอง ไม่ได้หมายถึงไม่ใช่แม่นะ หมายถึงตัวเอง
แตกแล้วเนี่ย เขาเธอไปอีกบ่
เห็นลุงจะเรียงมาตรงนี้
มาสักมันฝืนก็ทอด
ไม่งั้นคนต้องออกก่อนเพราะว่าไม่งั้นมัน
มันไม่ออกก่อนเสียจ้ะ
ไม่ได้
ดีนะพลาสติกมันเหนียวนะเนี่ยไม่ขาดง่ายดีมากเลยน้ำยี่ห้อ
ดีกว่า
เนี่ยไม่มีขาดเลยอ่ะ บางยี่ห้อจับอย่างเงี้ยขาดปุ๊ดเลย ยี่ห้อนี้สุดยอดเลย ขาดยาก เหนียวมากเลย
ยาย ยายไหม
เอาก็มันห่างดิ
ไปสู้กันแล้วว่า มันจะไปไม่ไป จะไป
ไปอีกบ่
เจ้าน่ะจะได้จับ
ได้ดีมากก็
เอาไว้นั่น กลัวมันจะเจอแดดแล้วมันจะเสีย
น้ำตามปั๊มมาส่วนมากถูกแดดเยอะ
เดี๋ยวแล้วมันจะเหลือ
ปล่อยดิ
อ้าววางตรงนี้เหรอคิดว่ามันไม่ได้จังหวะมัน
ใกล้แล้วใกล้แล้ว3 2 1
โอเค
เรียบร้อย
โอ้ย
เอามาทำเป็นห้องได้เลย
กำแพงเลยแพงเมืองจีน
เป็นกำแพงน้ำดื่มเลยนะคะ
ให้น้ำดื่ม
โอเคครับโอ้โหใช้เวลาในการ
ที่แห่งนี้
ขนย้าย5 นาทีนะครับ
มันมีกำแพง
เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเด้อ
วันนี้ดีมากเลยฝนไม่มี
อากาศดีไม่ร้อน
ทำงานไม่เหนื่อยทำงานไม่ร้อน
ไม่เหนื่อย เพราะว่าอากาศไม่ร้อน
ไม่ร้อน
ไม่ออก
คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะฝาก